เรามาดูความแตกต่างระหว่างรอสี่กับรอห้าหน่อยนะฮะอ่ามาดูรอสี่อันนี้รอสี่นะรอสี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับรอสี่คือปีที่แล้วเราตรวจปีนี้เราตรวจใช่ไหมครับเมื่อเราสามารถตรวจสอบห้างใหญ่ได้เราก็ต้องเป็น ซี พี เอ นะงบการเงินปีก่อนได้รับการตรวจสอบโดยข้าพเจ้านี่ โดยข้าพเจ้า แล้วก็เนื่องจากมันเป็นห้างใหญ่นะครับในรายงานก็ต้องเป็นรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะครับเมื่อผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแสดงความเห็นมันก็ต้องเป็นในเรื่องของตรงนี้ครับว่าแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขงบการเงินไม่ถูกต้องหรือไม่แสดงความเห็นมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเพราะว่าไอ้ปีก่อนมันเป็นงบใหญ่นะแล้วก็เราก็ลงลงเนี่ยลงลายเซ็นของปีนี้ปัจจุบันของเราก็เราก็ใช้การเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตไปเพราะว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั้นสามารถเซ็นได้ทั้งห้างและบริษัทนะครับอันนี้คือรอสี่คือปีที่แล้วเราตรวจปีนี้เราตรวจนะฮะต่อไปรอห้าปีที่แล้วคนอื่นตรวจแต่ปีนี้เราตรวจดังนั้นปีที่แล้วคนอื่นตรวจเขาเป็น ซี พี เอ เขาตรวจในขณะที่ปีนี้เราตรวจเราเป็นแค่ ที เอ นะเป็นห้างเล็กเท่านั้นเมื่อคนอื่นตรวจมันก็จะกลายเป็นว่าปีก่อนตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ย อื่นนะครับแล้วเขาก็คนอื่นก็แสดงความเห็นไปพอมาถึงตรงนี้ก็เราตรวจนะครับเราก็ติ๊กว่าเราผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะฮะเพราะปีนี้เป็นห้างเล็ก